สองเส้นสอง เออไม่
ตายแล้วยังไปเอาศพขึ้นมาจากบ่อน้ำอีก
ฮะ
แล้วไปเผาที่นู่นมันถูกไหม
ครับ
มันโหดเหี้ยมหรือเปล่าเงี้ย
อือฮึ
สมควรประหารชีวิตคนนี่นะ
อือฮึ
แต่พ่อแม่สั่งสอนหรือเปล่า
อืม
เออ ว่าลูกได้ดี
อืม
เมียตัวเองก็มีท้องเจ็ดเดือน
ครับ
ใช่ไหม แต่ผมได้ข่าวนะ
อือฮึ
พม่าก็หากันมาที่ว่าที่อะไรหากัน
ครับ
เออเมื่อเมื่อวานมันจะศพมาที่นี่ แต่ก็เอาเอาออกมาไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
คนอย่างนี้สมควรประหาร
อืม
ไม่ต้องให้เกิดเลย
อืม
ตายแล้วยังเอาศพขึ้นมาจากน้ำ
อืม
เอาไปเผานั่งยางอีก มันไม่ถูกนะอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่มนุษย์เนี่ย
อืม
เป็นสัตว์ในสารมากกว่า
อืม
อ่าบอกไปเลยถ้าคนอย่างเงี้ย ผมไม่ชอบเลยล่ะ
ครับ
ผมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ